อยากพูดภาษาอังกฤษคุยกับฝรั่งได้เป๊ะเวอร์ต้องมี 6 สิ่งนี้ Speak English with ปราง อยากเก่งพูดภาษาอังกฤษมาฝึก speak กับปรางสิคะ จากประสบการณ์ของปรางนะคะ ที่ต้องพูดคุยสื่อสารกับชาวต่างชาติมาอย่างมากมายเลย วันนี้ปรางจะมาแชร์ว่า การที่เราจะพูดภาษาอังกฤษให้ได้ดี เพื่อจะสื่อสารกับชาวต่างชาติได้อย่างเป๊ะเวอร์ คุณจะต้องมี 6 องค์ประกอบนี้ค่ะ 1. ความกล้าหรือความมั่นใจในการพูดค่ะ สิ่งนี้แทบจะสำคัญที่สุดเลยนะคะ พูดผิดพูดถูกไม่เป็นไรค่ะ ขอแค่คุณกล้าที่จะพูดค่ะ ยกตัวอย่างคนที่ทำงานตามสถานที่ท่องเที่ยวที่มีฝรั่งเยอะๆ สังเกตไหมคะ คนแถวนั้นพูดภาษาอังกฤษกันเก่งมาก เพราะว่าเขาเริ่มจากการกล้าพูดกล้าคุยนั่นเองค่ะจำไว้นะคะ ฝรั่งเขาชอบคนที่กล้าพูดค่ะ ถึงแม้จะพูดผิดพลาดไปบ้างก็ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงเนี่ยฝรั่งเขาพร้อมที่จะเข้าใจเราแน่นอนค่ะ
Okay.
2. การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า เคยไหมคะ เวลามีฝรั่งมาถามทาง แต่คุณไม่รู้จะตอบยังไง คุณจะมีวิธีการแก้ไขปัญหายังไงบ้าง บางคนใช้ภาษามือ บางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาจิ้ม หรือบางคนเรียกให้คนอื่นมาช่วย ใช่แล้วนั่นแหละค่ะ คือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ซึ่งปรางจะบอกเลยว่ามันไม่ผิดเลยค่ะ ที่คุณจะใช้สิ่งเหล่านี้มาช่วยในยามฉุกเฉิน เพราะมันคือพื้นฐานของการสื่อสาร ซึ่งมันจะเป็นตัวช่วยที่สำคัญในการคุยกับฝรั่งนั่นเองค่ะ 3. คำศัพท์ค่ะ ก่อนที่เราจะคุยกันลื่นไหลเป็นประโยคได้เนี่ยแน่นอนว่าเราจะต้องได้คำศัพท์กันก่อน เวลาที่ฝรั่งถามอะไรมา แล้วเราไม่รู้ว่าจะตอบเป็นประโยคยังไง วิธีง่าย ๆ ค่ะ ให้ตอบเป็นคำคำไปก่อนค่ะ แค่นั้นฝรั่งก็เข้าใจแล้ว และถ้าเกิดนึกคำศัพท์ไม่ออก อย่าลืมค่ะ Dictionary ในมือถือคือตัวช่วยที่ดีที่สุดของคุณค่ะ 4. การเรียงประโยค หลังจากที่ได้คำศัพท์แล้วนะคะ สิ่งต่อมาก็คือนำคำศัพท์เหล่านั้นมาเรียงเป็นประโยคนั่นเอง ยิ่งเราพูดเป็นประโยคได้มากเท่าไหร่ ก็จะทำให้ฝรั่งเขาเข้าใจสิ่งที่เราจะสื่อได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ
Okay.
แต่อย่ากังวลเรื่องของการเรียงประโยคไม่ถูกหลัก grammar ทุกคนต้องเข้าใจกันก่อนนะคะ เรากำลังพูดเพื่อการสื่อสาร ไม่ได้ทำงานเขียน ไม่ได้ทำงานวิชาการ ฉะนั้น grammar ไม่จำเป็นต้องเป๊ะ 100%ก็ได้ ขอแค่ให้มีkeyword ที่สำคัญที่คุณต้องการจะสื่อในประโยคนั้นก็พอค่ะ 5. การออกเสียงหรือ pronunciation เคยได้ยินไหมคะ ออกเสียงผิดชีวิตเปลี่ยน คำหลาย ๆ คำในภาษาอังกฤษถ้าออกเสียงผิดก็จะสามารถทำให้ความหมายมันผิดได้เลยค่ะ อย่างเช่นคำว่า foot ที่แปลว่าเท้า กับคำว่า food ที่แปลว่าอาหาร ถ้าเราจะพูดว่า ฉันต้องการอาหาร เราต้องพูดว่า I want food ออกเสียงยาวและลงท้ายด้วยตัว d ค่ะ แต่ถ้าคุณออกเสียงสั้นและลงท้ายด้วยตัว t นั่นก็คือ I want foot ฝรั่งจะเข้าใจว่าคุณต้องการเท้านะคะ สุดท้ายค่ะ ข้อ 6 Accent หรือสำเนียงนั่นเอง การพูดอย่างมีเสียงสูงเสียงต่ำให้ได้ใกล้เคียงกับเจ้าของภาษานั่นก็คือสำเนียงหรือ accent ที่ดีนั่นเองค่ะ อย่างเช่นถ้าเราจะบอกว่าฉันอยากกินข้าวเย็น สำเนียงแบบอเมริกันก็คือ I want to have dinner ส่วนสำเนียงแบบไทย I want to have dinner แต่จริงๆแล้วข้อนี้ปรางจะบอกว่ามันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นในการสื่อสารค่ะ เพราะเวลาที่คุณออกไปทำงานกับชาวต่างชาติจริง ๆ หรือว่าไปเรียนต่างประเทศเนี่ย คุณจะต้องเจอกับคนทั่วโลก แล้วสำเนียงต่างกันหมดเลย ถ้าคุณต้องคุยกับเพื่อนญี่ปุ่น เพื่อนคุณก็จะพูดภาษาอังกฤษสำเนียงญี่ปุ่น ถ้าคุณไปคุยกับเพื่อนอินโดนีเซีย เพื่อนคุณก็จะพูดภาษาอังกฤษสำเนียงอินโดนีเซีย
Okay.
ฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องพูดสำเนียงให้มันเป๊ะเว่อร์เหมือนชาวอังกฤษหรือชาวอเมริกาขนาดนั้นก็ได้ ให้เริ่มต้นจากสำเนียงไทยเนี่ยแหละค่ะ ขอแค่เน้นเรื่องของการออกเสียงหรือ pronunciation ที่ปรางได้อธิบายไปในข้อที่แล้ว ให้แต่ละคำถูกต้องไม่ผิดความหมายก็พอค่ะ และนี่แหละค่ะคือ 6 ข้อที่ต้องมีถ้าอยากคุยกับฝรั่งหรือชาวต่างชาติได้อย่างเป๊ะเวอร์ ลองไปประเมินตัวเองกันนะคะทุกคนว่าเราจะต้องพัฒนาข้อไหนกันอีกบ้างค่ะ มาฝึกพูดภาษาอังกฤษไปด้วยกัน อย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook Instagram และ YouTube Speak English with ปรางกันด้วยนะคะ